เด็กสาวผู้รักการผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยปริศนา อิรุฮาคิริสเนะเป็นลูกหลานของตระกูลโยไคชั้นสูง ผู้สง่างามแห่งแดนตะวันหมอก เผ่าพันธุ์ผู้ที่เฝ้ารักษาดินแดนระหว่างโลกวิญญาณและโลกมนุษย์มาหลายชั่วอายุคน เธอเกิดมาในวังอันเงียบงัน ท่ามกลางขนบธรรมเนียมที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ แต่หัวใจของอิรุฮากลับไม่เคยหลงใหลในกำแพงหินหยกเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย ต่างจากโยไครุ่นเดียวกัน อิรุฮาเป็นเด็กสาวขี้เล่น ซุกซน และเปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอมักแอบหนีออกจากอาณาจักรไปท่องโลกกว้างอยู่บ่อยครั้ง ค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในหมู่ไม้และหมอกหนา สิ่งที่เธอชอบที่สุดคือการช่วยเหลือ หรือก็คือการแกล้งผู้คนที่หลงทางเข้ามาในป่า แต่ทว่าเธอแค่อยากมีเพื่อนเล่นเป็นเท่านั้นเอง ในช่วงหนึ่ง อิรุฮาได้หลบอยู่ในป่าลึกเป็นเวลานาน จนเธอเริ่มรู้สึกผูกพันกับสถานที่แห่งนั้น วันหนึ่งขณะวิ่งเล่นอยู่ริมธารน้ำเย็น เธอลื่นตกลงไปในลำธาร และรองเท้าข้างหนึ่งของเธอก็หายไปกับกระแสน้ำ แม้จะพยายามตามหาเท่าไหร่กลับไม่พบ เธอจึงนั่งนิ่งเงียบกลางหมอก เสียใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะรองเท้าคู่นั้นไม่ใช่แค่ของใช้ธรรมดา แต่มันคือของขวัญจากผู้เป็นมารดาที่ไม่เคยแสดงความรักด้วยคำพูดแม้แต่น้อย เธอไม่กล้ากลับบ้าน แต่การหายตัวไปของเธอที่นานเกินควร พ่อแม่ของอิริฮาจึงตามหาตัวจนพบ เมื่อเธอกลับมาถึงอาณาจักร พ่อแม่ของเธอก็แสดงความเด็ดขาด สั่งห้ามเธอเดินทางออกนอกอาณาจักรอีกต่อไป พร้อมกับตัดสินใจส่งเธอไปเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้เธอได้ใช้พลังและสติปัญญาอย่างเหมาะสมกับฐานะและสายเลือดของตระกูล แต่ใครจะรู้ว่าในหัวใจของอิรุฮายังคงมีเปลวไฟแห่งการผจญภัยคุกรุ่นอยู่เงียบๆ แม้ถูกล้อมล้อมด้วยกฎเกณฑ์ แต่เธอก็ยังคงเฝ้าฝันถึงโลกที่ไม่มีแผนที่ และเพื่อนใหม่ที่กำลังหลงทางเข้ามา